จากศักยภาพและมรดกทางธรณีที่ล้ำค่าในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ซึ่งค้นพบซากดึกดำบรรพ์และโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินและเครือข่ายอุทยานธรณีกาฬสินธุ์จัดงานมหกรรมจูราสสิคปาร์คร้อยแก่นสารสินสุดยิ่งใหญ่ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า ภายในงานมีกิจกรรมสร้างสรรค์มากมายประกอบด้วย ขบวนแห่จูราสสิกแฟนซีสุดอลังการ และพิธีเปิดโดยนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยวัฒนธรรมจังหวัดในกลุ่มร้อยแก่นสารสินและเครือข่ายทางวัฒนธรรม การจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม ตลาดจูราสสิคปาร์ค กิจกรรมสืบสานศิลป์ถิ่นไดโน เปิดพื้นที่สร้างสรรค์มุมศิลปะไดโนอาร์ต นิทรรศการอุทยานธรณี และสนามขุดค้นโครงกระดูกไดโนเสาร์จำลอง การเสวนาวิชาการจากจูราสสิคปาร์คสู่จูราสสิคไทยแลนด์ และพิธีลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาณพิพิธภัณฑ์สิรินธร การประกวดออกแบบไดโนดีไซน์ร่วมสมัย และการประกวดแอนิเมชันภายใต้คอนเซปต์ Dino Universe การประกวดทำขนมไดโนโบราณประเภทสร้างสรรค์ พื้นเมืองและคุกกี้ร่วมสมัย การแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากสถานศึกษาในพื้นที่ การแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนนท์อชิระหมอลำไอดอล วง ที เร็กซ์ เจมส์จตุรงค์ เต๋าภูสินทร์ และตั๊ดชนะชัย การจัดงานในครั้งนี้สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน มีการรับชมผ่านสื่อออนไลน์กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง เกิดรายได้ทางเศรษฐกิจหมุนเวียนกว่า หกล้านสี่แสนหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เป็นการนำซอฟต์พาวเวอร์มาส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรณีวิทยา สามารถสร้างรายได้และส่งเสริมภาพลักษณ์ด้วยอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์และกระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาคอย่างยั่งยืน